สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกูคนครับ มาพบกันวันนี้นะครับ เขยอีสานฮักจัง channel นะครับ วันนี้จะปามากิน น้ำพริกอ่องนะครับ สูตรเมืองเหนือครับ วันนี้คนเหนือทำเองเมืองเหนือทำเองนะครับ มาลองชิมเบิ่งครับว่า จะล้ำขนาดไหน มาเลยครับ อืม รุ่นนี้ต้องสดครับ เพราะมันเหมาะขนาด อืม อืม ถึงแม้ ผมจะมาอยู่เมืองอีสานนะครับ แต่ผมก็บ่ทิ้ง อาหารการกิน ของภาคเหนือนะครับ ผมก็ยังมา ทำอาหารเหนืออยู่เรื่อยครับ เดี๋ยววันต่อๆไปผมอาจจะทำน้ำเงี้ยว แกงแคหรือ หลายๆอย่างนะครับ มานำเสนอมาพี่น้อง ก็คอยรับชมกันต่อไปนะครับ อืม กินบ่ได้ก็ลำตลอดครับ อืม เหมือนเดิมเนี่ยครับยากับเขากำแบนๆนะองลงควายนอนนะครับ อืมทำได้หลาย อืม น้ำพริกอ่องตามธรรมดาทั่วไปนะครับมันมันต้องมีแคบหมูน้ำนะครับพอดีวันนี้บ่ได้เห็ดนะครับก็เลย บ่มีให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ อืม ล้ำขนาดครับความเป็นพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ก็ น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ ค่อยมาเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปเดี๋ยวจะหากับข้าวล้ำๆแซ่บๆมานำเสนอให้พี่น้องเช่นเคยนะครับ ครับสวัสดีขอสวัสดีครับ